Two hours later.
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
จุนครับ
ดิวครับ
พลอยค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ AW After Work ค่ะ วันนี้เราก็เปลี่ยนสถานที่กันอีกแล้วนะคะ
อ่า เราอยู่ที่ไหนเนี่ยพลอย
เออวันนี้เราแอบเจ้านายมาใช้พื้นที่ค่ะ
โอ้โห ครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึง top five เรื่องอะไรกันคะพี่ดิว
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นรายการ Top ห้า ห้า อันดับผนังสุดโหดนะครับ ที่ทีมงาน เอ ดับเบิลยู นั้นไปทำมาครับผม เริ่มจากอันดับที่ ห้า กันเลยนะพี่เนาะ อันดับที่ห้า
ได้
พี่จุนเจอแล้วเลยจ้า
อันดับที่ห้าก็จะเป็นผนังพื้นผิวเหล็ก
อืม
อืม
อ่ะยากง่ายไง
ผนังพื้นผิวเหล็กนี่ก็ด้วยความมันของมันนะพี่ก็จะแบบบางทีอาจจะต้องรองพื้นก่อนทำงานนะฮะในส่วนมากก็ตัวอย่างที่นึกออกก็จะเป็นงานของเขียวไข่กานะครับที่เชียงใหม่ฮะอันนั้นจะเป็นผนังโลหะทั้งอันเลยครับผม
อ่าเวลาวาดมันก็จะมีแบบพวกสนิมขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะก็ต้องทำซ้ำแล้วก็บางทีก็สีมันไม่แห้งนะมันไม่ดูดเหมือนผนังทั่วไป
ใช่ต้องทารองพื้นก่อน ใช่ ใช่ใช่
ก็ต้องรอแห้งถึงจะซ้ำได้
อืม
อ่า
ค่ะ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่นึกออกก็จะเป็นตัวตู้คอนเทนเนอร์ครับเป็นบริษัทอีซูซุนะครับผมก็ไปทำโลโก้ให้เขานะครับ
โอ้ อันนั้นใหญ่เลยนี่เนาะ
ใหญ่ครับพี่อยู่ที่อยุธยาครับผมอ่า
อืม อ่า
แล้วอันดับที่สี่เป็นพื้นผิวแบบไหนคะ
อันดับที่สี่นี้ก็จะเป็นพื้นผิวมันครับผมอ่าพื้นผิวมัน
พื้นพื้นผิวมันก็พวกกระจกพวกเมทัลชีตอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับ
อืม
ก็อย่างเช่นของ Starbucks Starbucks Major ปิ่นเกล้าก็จะเป็น
อืม
paint บนกระจกมันก็จะ
อืม
paint หลายรอบมันก็จะลื่นๆแล้วก็ระยะเวลาของงานนะมันมันก็จะแตกมันก็
มันไม่คงทน
สีมันจะแตกมันไม่คงทนเนาะเออ
ก็จะมีเป็นร้านส้มตำปะคะที่เราไปเพ้นท์น่าจะเป็นต่างจังหวัดที่เป็นเหมือนแบบ
อ๋อ นครนายกอืม
ใช่ค่ะ จะเป็นผนังเมทัลชีตใหญ่ๆเลยสีเหลือง
อืมใช่ใช่ใหญ่ใหญ่
แจ่วฮ้อนอะไรนะชื่อแจ่วฮ้อนอะไรนะ
<laughs> ชื่อยาวเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกตัวอย่างไว้ตรงนี้
ขึ้น
อ่าเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้
ครับผมแล้วก็จะเป็นที่ทำมาล่าสุดที่ผนังพื้นผิวมันนะฮะก็จะเป็นตัวที่ดุสิต ดี ทู นะครับเปิดใหม่นะครับทุกคนแต่ทีเนี้ยหน้างานจะเป็นกระเบื้องผิวมันนะฮะเป็นเหมือนกระเบื้องราคาวัดนะครับแล้วเขาก็แปะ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 เราก็ต้องมีการรองพื้นกันนะฮะหรือว่าใช้สีที่เป็นสูตรน้ำมันนะฮะในการยึดติดให้มากยิ่งขึ้นครับ
ใช่ค่ะ
มันยากตรงที่มันยากตรงที่อะไรนะผิวมันคือมันต้องรองพื้นก่อนเนาะ
เป็นกระเบื้องว่าว
ใช่มันทำงานซับซ้อนพี่ปกติเราวาดรูปเราก็จะทำได้เลยอ่าแต่นี่เราต้อง
อ๋อ
ต้องวาดเส้นไปก่อนแล้วก็มาทับอีกทีหนึ่งแต่นี่เราใช้สีที่มีคุณสมบัติยึดเกาะเบื้องแล้วก็ทาปื๊ดทาปื๊ด
เพื่อที่จะให้สีมันไม่หลุด
ใช่อายุการคงทนนี้ก็สำคัญครับผม
อ่า อ่าโอเค
และอันดับสามคืออะไรคะ
อันดับสามก็จะเป็นพวกเอ่อทรงกระบอกอะไรอย่างงี้เนาะพวก
อ่าผนังทรงกระบอกครับ
พวกเสากลมใหญ่ๆหรือไม่ก็ไม้ไผ่ต่อกัน
อืม ที่มิติมันไม่เท่ากัน
อืม
อ่า
อืมเวลาคือเวลามองแล้วเราจะแบบไม่ได้มองแค่แบบเหมือนผนังเรียบใช่ไหมพี่อาจจะแบบดูซ้ายดูขวาเวลาทำงาน
ใช่ พอเฉียงสี่สิบห้าองศาเอาสีฝั่งนี้มันไม่เต็มนี่หว่าเราก็ต้องแบบไปแต้มแต้มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าหรือรูปมันจะแบบผิดมุมมองอะไรเงี้ยอย่างผนังไม้ไผ่อย่างนี้มันมีที่ไหนที่พี่จุนเคยทำไหม
ใช่ อ่าผนังไม้ไผ่ก็จะมีการ์ดเฮาส์พัทยา
โอ้อันนั้นสีสวย
แล้วก็
เอ็ม เจ Hot Pot ปะคะที่เห็นไปล่าสุด
อ๋อ อาร์ เอ็ม เจ Hot Pot ก็จะมีแผงหนึ่งที่จะเป็นน้องพริกใหญ่
น้องพริก
อืมอันนั้นก็วาดยากส่วนผมนี่ที่เคยไปทำก็จะเป็นส้มตำนัวครับส้มตำนัวก็จะเป็นลายเส้นนะเป็นสีสีก็เหมือนที่บอกไปเลยว่าเวลาดูพอกระเถิบไม้มุมใบที่ใบมันจะขึ้นมันจะลงก็ขึ้นอยู่กับความโค้งของผนัง ครับผม โอเคครับมาถึงอันดับสองกันแล้วนะครับอันดับสองก็จะเป็นพื้นผิวของผนังที่มันไม่เรียบครับผมก็จะมีหลากหลายนะพี่เนาะที่แบบบางทีเราไม่เจอผนังเรียบอย่างเดียวเราเจอผนังขรุขระนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนะก็จะมีอย่างเช่นผนังที่เป็นแบบเขาเรียกว่าทรายพ่นอ่าเวลาเขาอัดกระดูกทรายเข้าไปพ่นเงี้ยก็จะเป็นของเทอร์มินอลครับที่เราทำก็จะมีหลายผนัง
ๆอ่า อ่า
อืม
เวลาทำทำงานก็จะต้องใช้พู่กันเนี่ยเอาปาดไปปาดมาเพื่อให้สีอ่ะมันดูแบบเรียบแล้วก็ซึมไปในเม็ดทรายแต่ละเม็ดด้วยครับ
มันไม่ค่อยติดนะไอ้พวกอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยติดครับผม
อย่าง อยุธยา
อืม
อะไรนะเอาเลท
พรีเมียมเอาเลท
อ่าพรีเมียมเอาเลทที่อยุธยานั้นก็จะเป็นแบบผนังดิบเลยแบบ แตกมาเลยแบบปูนสาดทุกอย่างแบบเขียนยากมาก
ใช่อันนั้นดูโอนั้นดูยากมาก
แล้วก็ใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย <laughs> ใช่ยาก
อ่า
เหมือนเหมือนเป็นแบบผนังที่เอาอิฐออกอะค่ะ
และใหญ่
อ่า
ใช่ไหม
เลาะเป็นปูนเป็นอะไรแบบดิบๆอะไรอย่างเงี้ยเลย
ใช่
ใช่
อ่า
ใช่ไหม แล้วก็มีงานนี้ก็จะเป็นของคุณทอมครับก็คือร้านพอปกันด้านะครับผมแถวสุขุมวิทก็จะเป็นเอ่อเป็นผนังอิฐนะฮะผนังอิฐแดงอิฐบนเบ้าอะไรนี้ก็จะจัดอยู่ในประเภทเดียวกันก็จะเป็นประเภทที่เราไม่สามารถระบายครั้งเดียวได้ต้องมีการแบบเซาะร่องนะเพราะว่าจะมีความห่างของอิฐในการติดตั้งของผู้รับเหมานั้นด้วยก็จะทำให้งานยากขึ้นเลยเป็นอันดับที่สองครับผม
ต่อมาก็อันดับสุดท้ายที่คิดว่ายากที่สุดแล้ว <laughs> ก็คือเพดานนะครับอันดับหนึ่งเพราะว่าความยากง่ายก็คือ มันต้อง อ่าต่อนั่งร้านหรือจะบันไดอะไรก็แล้วแต่แต่มันต้องแหงนอยู่ตลอดเวลาก็คือทำแค่วันเดียวก็คือคอแทบเคล็ดกันหมดแล้ว
อืม ใครมีปัญหากับกระดูกนี่ทำไม่ได้
คือความสูงอย่างน้อยก็ต้องแบบ
และ
สองจุดเจ็ด เมตรอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ใช่
ใช่
เพดานปกติ
อย่างเช่นอย่างเช่นงานไหนอ่าเยาวราชนะ
อ๋ออ่าร้าน Goldsmith ที่พี่ไปทำแล้วผมไม่
อ่า
อ่า
ได้ไปทำมา
ใช่ก็
ที่น้องสองไปบล็อกคนเดียว
ใช่
โอ้ต้องถามน้องสองถามตากล้องว่าตากล้องรู้ว่าเป็นยังไงอยู่ปัญหาหน้างาน
อย่าเรียกว่า
<laughs>
เราได้เพนเพดานไม่ได้เพ้น
อ่า
เออ
เราไปพ่น
เอาไปพ่นใช่พ่นแต่ก็คือว่าทำงานยากเพราะว่าอย่างที่พี่จุนบอกไงมีพลอยบอกเกิดความสูงแล้วก็การทำงานมันไม่ใช่แบบอากายภาพมันไม่ใช่แบบมันเมื่อยมากแล้วเพราะว่าน้ำหนักมันจะลงเรื่อยๆแล้วบางทีพ่นอะไรไปก็จะเข้าตาต้องป้องกันให้ดีๆนะครับเวลาทำ
อืม เก็บงานยากแล้วก็มีงานหนึ่งนะงานซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่
แถว
อืม
เอกมัย ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปนี้ให้ดู
เป็นลายเส้น
เป็นกราฟิก
เป็นกราฟิก
กราฟิกเลยอ่
อ่าเป็นกราฟิ
ค่ะ
ะ
ก ขนาดแบบง่ายๆ แต่พอมันทำข้างบนปุ๊บ
อืม
มันก็คือยากทันทีเลย
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้เป็นอันดับที่
หนึ่ง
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 อ่า
ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่าห้าอันดับผนังสุดโหดที่พี่จุนกับพี่ดิวพูดไปเนี่ยมีอะไรกันบ้าง มาเริ่มที่อันดับที่ห้าเลยนะคะ ก็จะเป็นผนังเหล็กค่ะ ต่อมาอันดับสี่ก็จะเป็นผนังพื้นผิวมัน อันดับสามเป็นผนังที่มีเป็นทรงกระบอกนะคะ ไม่เป็นระนาบเรียบ
อืม
อันดับที่สองก็จะเป็นผนังที่ไม่เรียบมี texture อันดับสุดท้ายก็คือเพดานค่ะ
ครับผมจากห้าอันดับนะฮะผนังสุดโหดที่เราได้จัดลำดับมาแล้วนะครับก็จะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นผนังไหนนะทีมงาน เอ ดับเบิลยู ทุกคนสามารถทำงานให้ตรงตามที่แบบออกมาได้ มากๆเลยนะก็คือสู้ครับไม่ว่ายังไงเราก็สู้ครับผมเพราะว่าทุกอย่างนะจัดการปัญหาหน้างานได้ก็คือจบครับผม
ครับ แล้วก็ ฝากติดตาม AW Afterwork ด้วยนะครับ ในช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ครั้งต่อไปเราจะมารีวิวหรือว่า Top ไฟว์ แบบไหน อย่าลืมติดตามปีหน้าด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ
อ๋อ อาทิตย์หน้าเราจะมารีวิวงานประเภทไหน ก็ <laughs> ไปตัดไปตัดได้ไหม
เดี๋ยวดูดูว่าคำไหนได้เดี๋ยวจะเรียงให้
อ่า อ่า